ยอดคาถาเมตตามหานิยมคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย สวดทุกวันก่อนออกจากบ้านจะมีแต่คนรักคนเอ็นดูผู้ใหญ่เมตตาเจรจาการค้าสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา ให้ตั้งนะโมสามจบมองหน้าหลวงพ่อกวยและคิดถึงบารมีของท่าน หลังจากนั้นสวดพร้อมกัน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมการุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิการณิโย อิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ บทเมตตามหานิยมนี้ไม่ใช่เป็นเพียงบทที่ทำให้คนรักและคนหลงคนเอ็นดู แต่เป็นบทที่ทำให้การเงินไหลเวียนสะพัด เงินทองไหลมาเทมา สวดทุกวันก่อนออกจากบ้านทำให้การเงินดี ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ชอบ และเป็นการเสริมบารมีของตัวท่านเอง โดยการแชร์ให้กับท่านอื่น และอย่าลืมเซฟไว้ เพื่อสวดทุกๆวันถึงจะเห็นผลดี และบทสวดบารมีสูงๆของหลวงพ่อชื่อดัง จะรวมอยู่ในช่องของเรา หากท่านต้องการได้บทสวดดีๆ สามารถกด follow เอาไว้ได้เลยครับ